ฝุ่น PM สองจุดห้า มีผลกระทบต่อหญิงตั้งครรภ์ยังไง สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพค่ะ วันนี้ป้าปอก็มีข่าวเกี่ยวกับฝุ่น PM สองจุดห้า นะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้กำลังมีเยอะเลยค่ะ นอกจากจะมีผลต่อคนทั่วไปแล้วหญิงตั้งครรภ์ก็มีผลเช่นเดียวกันนะคะ มาดูกันค่ะว่ามันจะอันตรายหรือว่ามีผลต่อหญิงตั้งครรภ์ยังไงบ้าง ถ้าหากว่าหญิงตั้งครรภ์มีการสัมผัสฝุ่นละเอียดนี้เป็นเวลานานๆ ก็จะมีผลเจ็ดอย่างต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง เพิ่มความเสี่ยงในการที่จะเกิดทารกน้ำหนักน้อยนะคะ หมายถึงลูกออกมาตัวเล็กค่ะ เล็กนี่เล็กเท่าไหร่เขาตัดสินที่ สองพันห้าร้อย กรัมนะคะ อันดับที่สองก็คืออาจจะคลอดก่อนกำหนดนะคะ อันดับที่สามก็คือทารกเสียชีวิตเฉียบพลันนะคะ เขาเรียกว่า Sudden Infant Death Syndrome หรือว่า เอส ไอ ดี เอส นะคะ ก็คืออาจจะเสียชีวิตในครรภ์หรือเสียชีวิตตอนคลอดก็มีค่ะ อันดับที่สี่ก็คือจะพบว่ามีอัตราทารกที่เป็นออทิสติกสูง อันดับที่ห้าก็คือพบความผิดปกติหรือว่าความพิการของทารกในสัตว์ทดลองนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ศึกษาในมนุษย์นะคะ แต่ว่าเวลาที่เกิดอะไรขึ้นเขาก็จะไปศึกษากับหนูทดลองหรือว่ากระต่ายก่อนนะคะ ก็เพราะว่ามันทำให้ทารกของสัตว์ทดลองมีความพิการเกิดขึ้นนะคะ เขาก็เลยแอสซูมว่ามันจะเกิดกับมนุษย์ด้วยค่ะ อันที่หกนะคะ อาจจะมีความเสี่ยงในการเกิดโรคหอบหืดในคุณแม่นะคะ อันดับที่เจ็ดค่ะ ก็จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดครรภ์เป็นพิษค่ะ ครรภ์เป็นพิษก็คือจะมีปวดบวมความดันโลหิตสูงปวดศีรษะชัก ซึ่งอาจจะทำให้คุณแม่เสียชีวิตได้ค่ะ หรือบางทีก็อาจจะยุติการตั้งครรภ์ได้ในคนที่มีภาวะครรภ์เป็นพิษมากๆค่ะ ต้องรักษาชีวิตคุณแม่ไว้ก่อนค่ะ อันนี้ก็คือผลกระทบของฝุ่น PM สองจุดห้า ต่อหญิงตั้งครรภ์นะคะ ถ้ายังไงหญิงตั้งครรภ์ก็พยายามอยู่ในที่อากาศถ่ายเทสะดวก ไปไหนก็ใส่หน้ากากอนามัยไว้ด้วยนะคะ ด้วยความเป็นห่วงและก็หวังดีจากป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพค่ะ วันนี้ป้าปอก็นำข้อมูลดีๆมาฝากกับหญิงตั้งครรภ์และทุกๆท่านเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ